หม่องนี้ข้าวหากะหว่านพี่น้อง <laughs> ตามลายทางพี่น้อง ข้าวหากะเกิด ยังน้อยๆ อยู่ หากะหว่านนะพี่น้อง บางหันก็เขียวงามแล้ว อันนี้เป็น หากะเป็นผำน้อยๆ เป็นหม่องเป็นหม่องนะพี่น้อง ทางนี้ก็ได้ เพิ่งหว่าน ถ้าทางนี้พัดเป็นสระพี่น้อง ทางสระ อันนี้ต้นอีทึกพี่น้องนี่ ทางอื่นสิเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าต้นทางบ้านนี่เอิ้นต้นอีทึก ไปเผาถ่านก็บ่ค่อยเป็นถ่านพี่น้อง เป็นแต่เถ้า สระน้ำพี่น้อง สมัยก่อนก็เป็นโคก เป็นนาธรรมดา เอาเป็นโคกนี่แหละพี่น้อง คนก็มาเซา เพิ่นก็มีเฮือนมีซานมาปลูกไว้พร้อมเพิ่น อันนี้ก็ได้ต้นอีทึกพี่น้อง เบิ่งใบมันคือใบบักลำแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่น ว่ามันต้นอีทึกล่ะพี่น้อง เพราะว่าใบซำซานบ่แม่นเนาะ <laughs> ใบซำซานใบน้อยๆ ต้นอีทึกหั่นล่ะ เบิ่งใบมันคือใบบักลำอยู่ บักลำกินได้เด้อพี่น้อง เอายอดไปนึ่งกิน อันนี้มันกินบ่ได้ มันบ่แม่นต้นบักลำ ต้นบักลำใบน้อยกว่านี้จักหน่อย ทางไปบ้านนะพี่น้อง มาเบิ่งนาเพิ่น ลางหม่องก็เกิดงามแล้ว ลางหม่องก็กำลังขึ้นส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาเบิ่งเป็นหยังหญ้าสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ขึ้นแท้ๆ แล้วพี่น้อง มาทางเข้าบ้านพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดบ้าน จอดเป็นระยะ ระยะ ระยะ <laughs> จอดเป็นระยะ ระยะ จอดเป็นระยะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ พามาเบิ่งนาเพิ่นหัวกะหว่านพี่น้อง มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ